โอเคครับเด็กๆมาเฉลยกันนะครับข้อนี้คิดยังไงมันจริงๆมันบางคนบอกพี่ดูเหมือนยากจังเลยนะครับเด็กๆจับคู่สิครับก็คือว่าตรงนี้น้องดูนะ พี่สร้าง3เส้นทางครับน้อง จริงๆสร้าง3สมการตัวเนี้ยตามเส้นสีน้ำเงินน้องมองเป็นสมการที่1ทันไหม ตามเส้นสีเขียวมองเป็นสมการที่2แล้วก็ตามเส้นสีส้มตัวนี้ครับมองเป็นสมการที่3ก็คือจับคู่แล้วก็สร้างเป็น3สมการนะครับเด็กๆเขียนนะครับว่าตรงนี้นะครับสมการที่1น้อง x ส่วนด้วยนะครับ11ลบ y มีค่าเท่ากับ2จัดรูปน้องก็คือย้ายข้างนั่นแหละ เราก็จะได้ว่านะครับ x บวก 2y มีค่าเท่ากับ22อันนี้มองเป็นสมการที่1ทันไหม ทันนะอันนี้คือสมการที่1นะครับถัดไปน้องสมการที่2ตามเส้นสี เขียวเนาะนะครับปึ๊บปึ๊บ คือคู่นี้กับคู่นี้นะครับจับมามันก็จะกลายเป็น y ส่วนด้วย6ลบ z มีค่าเท่ากับ2จัดรูปให้สวยงามน้องคูณไขว้แล้วก็ย้ายข้างมานะครับมันจะกลายเป็น y บวกอยู่กับ 2z มีค่าเท่ากับ12อันนี้มองเป็นสมการที่2แล้วสุดท้ายน้องเส้นทางที่3ครับตัวนี้สีส้ม จะกลายเป็น z ส่วนด้วย7ลบ x มีค่าเท่ากับ2ย้ายข้างนะครับตรงนี้จะกลายเป็น z บวก 2x มีค่าเท่ากับ14ครับอันนี้เป็นสมการที่3ทันไหมที่เหลือก็3สมการ3ตัวแปรน้อง จะทำให้สัมประสิทธิ์ด้านหน้าเท่ากันก่อนก็ได้แล้วก็มาลบกันก็ได้นะครับอย่างเช่นข้อนี้ถ้าเป็นพี่นะ พี่ทำแบบนี้แล้วกันก็คือว่า พี่เล็งระหว่างสมการที่1กับ2แล้วกันน้องง่ายๆ ก็คือตรงเนี้ยพี่ทำให้สัมประสิทธิ์หน้า y มันเท่ากัน สัมประสิทธิ์หน้า y ของสมการที่1เป็น2แล้วน้องแต่สัมประสิทธิ์หน้า y ของสมการที่2ตัวเนี้ยมันเป็น1อยู่พี่ก็เลยจับสมการที่2นะครับ มาคูณ2ตลอดทันไหม ดังนั้นสิ่งที่ได้นะครับมันจะกลายเป็น 2y นะครับบวก 4z มีค่าเท่ากับ48ครับ อันนี้มองเป็นสมการที่4ทันจากนั้นครับจับสมการที่4ตั้ง ลบด้วยสมการที่1ครับน้อง ปึ๊บนะครับ4ตั้งลบ1เลยนะเพราะตรงเนี้ย 2y มันจะตัดกันนะครับฝั่งซ้ายน้อง ฝั่งซ้ายเอามาลบกันนะครับมันจะกลายเป็น 4z ลบ x มีค่าเท่ากับ48ลบด้วย22จะเหลือ26ครับอันนี้มองเป็นสมการที่5ก็ได้ โอเค และทีนี้เด็กๆก็จะไปจับคู่นะครับระหว่าง สมการที่3กับ5โอเคดังนั้นตัวนี้พี่ก็ ทำเหมือนเดิมเนาะก็คือทำให้สัมประสิทธิ์หน้า x อ่ะ มันเท่ากันก่อน ตัวนี้เป็น2ตัวนี้เป็นลบ1อยู่ พี่ก็จับสมการที่5ตัวนี้น้องมาคูณ2นะครับ อันนี้ก็ทำแบบบ้านๆเลยนะน้อง แต่จริงๆถ้าบางคนมองออกก็คือว่ามันมีวิธีหนึ่งอะ ถ้าน้องจับ3ตัวนี้มาบวกกันใช่ไหม มันจะกลายเป็น 3x บวก y บวก z มีค่าเท่ากับ48ใช่ป่ะแล้วตัวนี้จะได้ว่า x บวก y บวก z มีค่าเท่ากับ16กัน แล้วก็ค่อยทำวิธีแบบจริงๆอีก2ขั้นตอนก็ได้แล้วแต่ว่าพี่ขอทำวิธีแบบ ถ้าใครนึกไม่ออกอะทำแบบนี้ได้เลยนะครับ เด็กๆดูตัวนี้ปุ๊บนะครับจับสมการที่5นะครับ มาคูณ2น้อง ปุ๊บ ตัวนี้สัมประสิทธิ์ด้านหน้า z นะครับจะกลายเป็น 8z ลบ 2x มีค่าเท่ากับ52อันนี้มองเป็นสมการที่6ได้ไหมได้นะครับ เด็กๆสมการเยอะเหลือเกินตอนนี้ตายแล้วนะครับเราเล็งสมการที่3ใช่ไหม กับสมการที่6อันนี้ลบเนาะ3ตรงนี้นะครับแล้วก็6ตรงนี้ จับสมการที่3กับ6นะครับมาบวกกันนะน้องโอเค นะครับสมการที่3ครับกับสมการที่6มาบวกกันตัวนี้ฝั่งซ้ายนะน้อง 2z ไม่ใช่ z เดียวกับ 8z นะครับรวมกันจะได้เป็น 9z ส่วน x ตรงนี้จะตัดกันไปนะ กลายเป็น 9z นะครับมีค่าเท่ากับ14บวก52อันนี้จะกลายเป็น66นะ เดี๋ยวนะ ทำไมได้เป็นแบบ มันต้องมีอะไรผิดพลาดนะครับ โอเคนะครับเด็กๆพี่ว่าผิดพลาดแล้วนะ ว่าทำไมพี่เป็นอย่างนี้วะนะครับ เด็กๆตรงนี้ตอนจับสมการที่2ตรงนี้มาคูณ2 12คูณ2ต้องเป็น24นะครับแล้วพี่คูณ48วะ จริงๆพี่ก็ชอบคิดเลขผิดนะนี่ นะครับเอาว่านักเรียนไม่ได้เลยนะครับตรงนี้24น้อง แสดงว่าตรงนี้ถ้าเอาสมการที่4ลบ1นะครับ มันจะกลายเป็น24ตั้งลบ22มันจะเหลือ2แทนนะไม่ใช่26ตัวนี้ก็จะเป็น2แล้วก็จับสมการที่5ก็คือตัวนี้นะครับ หลังจากแก้แล้วนะ มาคูณ2ตลอด ตัวนี้ก็จะกลายเป็น4นะครับ เป็น4จากนั้นเอาสมการที่3ใช่ไหม มาบวกกับสมการที่6ครับ มันก็จะกลายเป็น 9z มีค่าเท่ากับ18โอเค เลขลงตัวนะครับ 9z เป็น18ครับแสดงว่า z เดียวน้องจะมีค่าเป็น2ไปถูกแล้วนะครับ พอได้ค่า z น้องที่เหลือค่ามันจะมาเองนะก็คือน้องเอา z ตรงนี้ไปแทนเพื่อหาค่า x ในสมการที่3มันก็จะแทนเป็น2ใช่ไหมย้าย2ไปลบ14ครับ จะได้ว่า 2x มีค่าเท่ากับ12ดังนั้น x เดียวจะมีค่าเท่ากับ6โอเคนะ ตัวนี้ครับแทนเข้าไปในสมการที่3จะได้ว่าค่า x มีค่าเท่ากับ6 พอได้ค่า x แล้วครับ ถัดไปหาค่า y ต่อใช่ไหม เด็กก็แทนเหมือนเดิม ถ้า z เป็น2น้อง2คูณ z ตัวนี้ต้องเป็น4ย้าย4ไปลบ12ครับ จะได้ว่า y มีค่าเท่ากับ8จบนะครับเน้นแทนเข้าไปในสมการที่2นะ จะได้ค่า y นะครับ มีค่าเท่ากับ8เรียบร้อยนะครับ ได้ x y z แล้ว โจทย์ถามอะไร ให้เรียงค่าจากน้อยไปมากให้ถูกต้องใช่ไหม ถ้าเรียงนะครับ เราจะได้ว่าน้อยสุดจะเป็น z รองลงมานะครับ จะเป็น x และมากสุดจะเป็น y น้อง เรียบร้อยนะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อที่3ไหมน้อง3เนาะนะครับจบนะครับข้อนี้ทันไหมน้อง อันนี้ก็คือทำแบบบ้านๆเลยนะครับ คือ step ปกติเลยเด็กๆแทบไม่ต้องสังเกตเลยเพียงแต่ว่า วิธีการทำอย่างเดียวน้องคือทำให้สัมประสิทธิ์ด้านหน้าตัวแปรนะครับ มันเท่ากัน แล้วก็จับมาบวกลบกันแค่นั้นเองนะครับ <coughs> ผ่านเนาะนะครับจีด้าได้ใช่ไหมน้องทันใช่ไหมครับ
ทันค่ะ
ทันนะครับโอเคเยี่ยมมากป้อทันไหมน้อง